สวัสดีครับพี่น้องครับผมอาจารย์ดร.ทองพุทธลอดนะครับวันนี้จะมาแชร์เรื่องของนะครับการขอมาตรฐานสากลนะครับพี่น้อง SME นะครับก็ผู้ประกอบการด้วยนะครับมีคำถามมาเยอะเหลือเกินว่าอาจารย์ทองครับในฐานะที่อาจารย์ทองอยู่ในระบบมานานเนี่ยนะครับเอาสั้นๆหน่อยได้ไหมว่าถ้าผมต้องการขอระบบมาตรฐานสากลไม่ว่าจะเป็น ISO 9001 14400 15001นะครับ Food Safety IATF เนี่ยนะครับมันมีขั้นตอนยังไงบ้างเอาสั้นๆ3เรื่อง1ก่อนขอนะครับต้องเตรียมอะไรระหว่างขอนะครับต้องเตรียมอะไรแล้วก็หลังขอนะครับจะต้องเตรียมอะไรนะครับก่อนขอให้ท่านทำอยู่5เรื่องครับ1ท่านต้องอบรมให้ความรู้กับพนักงานของท่านนะครับ2นะครับท่านจะต้องจัดทำเอกสารนะครับให้ครอบคลุมตามข้อกำหนดนะครับ3ท่านจะต้องมีการเอาเอกสารไปประกาศใช้นะครับทุกหน่วยงานต้องปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับเอกสารนะครับจากนั้นให้มีการตรวจติดตามภายในอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับที่เรียกว่า IA หรือ Internal Audit 5นะครับท่านจะต้องมีการประชุมทบทวนฝ่ายบริหารอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ งั้นก่อนทำ5เรื่องคืออะไรบ้างครับอบรมเอกสารประกาศใช้นะครับตรวจติดตามภายในและทบทวนฝ่ายบริหาร จากนั้นก็ขอครับติดต่อหน่วยงานตรวจติดตามจากข้างนอกนะครับเขาเรียกว่าหน่วยงานตรวจประเมินเขาเรียกว่า CB อ่ะ CB นะ CB เนี่ยนะครับ นะท่านก็ติดต่อไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มีการนัดหมายกันนะครับจากนั้นเขาก็จะเข้ามาตรวจท่าน ถ้าท่านทำ5ขั้นตอนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับสมบูรณ์ท่านก็ผ่านการรับรองแต่ถ้าเกิดท่านทำ5ขั้นตอนไม่สมบูรณ์เขาก็จะออกคาท่านก็ดำเนินการแก้คาโดยมาวิเคราะห์ว่าสาเหตุมาจากไหน จะแก้ยังไงจะป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำได้ไงจะให้ใครแก้จะแก้เมื่อไหร่เสร็จแล้วให้ผู้บริหารเข้าดูเสร็จแล้วก็ส่งให้เขาถ้ามันผ่านก็คือผ่านถูกไหมครับไม่ผ่านก็ตีไปตีมาจนกว่ามันจะผ่านสุดท้ายก็ผ่านนะครับ แล้วหลังจาก ขอได้มาแล้วเนี่ยนะครับต้องทำอะไรบ้างหนึ่งต้องทำต่อเนื่อง2นะครับ <coughs> ถึงรอบเวลาในการตรวจติดตามก็ต้องให้เข้ามาตรวจติดตามเช่นอาจจะเป็น1ปี6เดือนแล้วแต่ตกลงจากนั้นเนี่ยนะครับทุก3ปีใบประกาศหมดอายุท่านก็ต้องมีการ ตรวจใหม่เพื่อที่จะขอใบรับรองใหม่นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยถ้ามันมีการ up version ท่านต้อง up version ให้จบภายใน3ปีเอาละก่อนมีอะไรบ้างอบรมเอกสารประกาศใช้ติดตามภายในและทบทวนฝ่ายบริหารและระหว่างก็คือให้หน่วยงานตรวจประเมินเข้ามาตรวจนะครับถ้าเกิดเราเตรียม5บล็อกสมบูรณ์แล้วก็ผ่านถ้าไม่สมบูรณ์เราก็ดำเนินการแก้ไขและป้องกันมันก็จบ ได้มาแล้วก็คือทำอย่างต่อเนื่องนะครับทุก1ปีให้เข้ามาตรวจทุก3ปีใบประกาศหมดอายุให้เข้ามาตรวจและทุกครั้งที่มีการ up version ต้องมีการ up version ให้จบภายใน3ปีเอาละอาจารย์ทองครับถ้าเกิดสมมติว่าผมจะทำเองทำไงก็ไปเรียนมาแล้วก็ไปดำเนินการเองแต่ถ้าเกิดวันนี้ผมต้องการจ้างที่ปรึกษาทีมอาจารย์จะเข้ามาทำอะไรบ้างเอา ผมก็จะเข้าไปอบรมให้พาทำเอกสารนะครับพา นะครับประกาศใช้สอนทุกแผนกให้ทำเป็น จากนั้นก็พาทำการตรวจติดตามภายใน พากันทำทบทวนฝ่ายบริหารช่วยทุกขั้นตอน ตอน CB มาตรวจ ถ้ามันมีเรื่องคาก็ช่วยกันเขียนช่วยกันแก้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับได้ใบประกาศมาแล้วนะครับ ก็เป็นที่ปรึกษาตลอดไปนะครับ อาจารย์แล้วมันยากไหมไม่ยาก อาจารย์ แล้วมันใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ โดยปกตินะครับนะก็คือเริ่มต้นจาก100,000อันนี้คือค่าที่ปรึกษานะครับ แล้วก็จะมากกว่านี้ก็ขึ้นอยู่ลักษณะของงานเนาะนะครับ แล้วค่าตรวจประเมินมีไหมมีก็เลสเซว่าอยู่ที่ประมาณ 50,000เนาะงั้นถ้าถามว่างบทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าเป็นไซส์เล็กนะครับ ก็จะมีค่าที่ปรึกษา100,000แล้วก็ค่าตรวจติดตามค่าตรวจประเมินจากหน่วยงาน <coughs> CB เนี่ย50,000เบ็ดเสร็จก็คือใช้เงินประมาณ150,000ขึ้นเนาะนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ นะ มันใช้เวลานานแค่ไหนก็ประมาณ 2-3 เดือน แล้วจะเข้ามากี่ครั้งก็ประมาณ 10-15 ครั้ง หรือถ้าเกิดทางเราดูแลให้เนี่ยก็คือเหมาจ่าย จะเข้ากี่ครั้งก็คิดแค่นั้นแหละนะครับ เสร็จแล้วเงื่อนไขการจ่ายตังค์ยังไง เราก็บอกว่าเอานะครับ ผ่านการรับรองค่อยจ่ายก็แล้วกัน จะได้สบายใจว่าเราไม่ทิ้งงาน สรุปนะครับนะ ใช้งบที่ปรึกษาประมาณ100,000ขึ้นไปเนาะแล้วก็งบในการตรวจประเมินก็ประมาณ 50,000 ขึ้นไปแล้วแต่ว่านะครับข้อตกลงว่าประมาณไหนเนาะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนเนาะแล้วจะเข้าไปดำเนินการให้ประมาณ 10-15 วัน หรือมากกว่านั้นก็ต้องทำให้มันจบ แล้วเข้าไปทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะขอก็ต้องพาทำ นะครับการอบรมเนาะพาทำเอกสารเนาะพาประกาศใช้เนาะพาการตรวจติดตามภายในเนาะแล้วก็พาการทบทวนฝ่ายบริหาร ตอน CB เขาเข้ามาตรวจก็ช่วยเป็นพี่เลี้ยงในการที่จะช่วยตอบคำถามแล้วในการที่จะช่วยตอบคานะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากได้มาแล้วก็จะเป็นพี่เลี้ยงอย่างต่อเนื่องตอนนั้นไม่ต้องเสียตังค์แล้วนะโอเคไหมนะครับท่านก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องทุก1 ปีให้เขาเข้ามาตรวจทุก3 ปีให้เขามาออกใบ cer ให้ แล้วก็ทุกครั้งที่มีการ up version ต้อง up version ให้จบภายใน3 ปี อาจารย์ครับหลังจากที่เราจ่ายค่า CB ครั้งแรกในการตรวจ 50,000 แล้วเนี่ย ปีต่อๆมาต้องจ่ายไหมอาจจ่ายนะ ตอนขอครั้งแรกเนี่ย ประมาณ 50,000เนาะเพราะมันมีค่าคนตรวจและค่าใบ cer เนาะจากนั้นเนี่ยนะครับทุก1 ปีก็ประมาณสัก30,000นะครับปีที่นะครับ ปีแรกเนี่ย50,000เนาะปีต่อมา30,000เนาะปีต่อมา30,000เนาะพอครบ3 ปีใบประกาศหมดอายุ ตอนนั้นก็50,000เนื่องจากว่ามันต้องมีการจ่ายค่าทั้งคนที่มา audit แล้วก็ใบ cer นะครับเพราะมันต้องใบ cer ใหม่เนาะสรุปก่อนขอระหว่างขอหลังขอโอเคใช้เวลานะครับในการดำเนินงานเนี่ยนะครับประมาณ 2-3 เดือน ใช้เวลาเนี่ยในการเข้าไปดำเนินการประมาณ 10-15 วัน งบประมาณจะมีอยู่2ก้อน ก้อนที่ปรึกษา100,000ก้อนนี้เนี่ยนะครับถ้าอยากจะจ่ายน้อยลงก็ไปหางบประมาณภาครัฐนะอาจจะเป็นงบ 100% งบ 50% งบ 25% หรือมาเรียนการทำระบบกับผมนะครับแล้วก็ดำเนินการเองได้นี่คืองบก้อนนี้ ส่วนอีกก้อนนี้เนี่ยนะครับนะอันนี้ท่านต้องจ่ายเพราะเป็น license ของทางยุโรปเขานะครับการตรวจติดตามเนี่ยนะการตรวจประเมินเนี่ยเพื่อออกใบ cert เนี่ยอันนี้ประมาณ 50,000 เนาะนะครับก็ลองดูว่ามันมีงบรัฐที่ไหนช่วยบ้างนะครับเอาคำถามก็คือว่าอาจารย์ทองตกลงยากไหมไม่ยากใช้เวลานานแค่ไหน 2-3 เดือน อาจารย์จะเข้ามาทีแค่ไหน 10-15 วัน และอาจารย์เนี่ยนะครับคิดเงินยังไง ถ้าค่าที่ปรึกษาก็ประมาณ100,000ขึ้นไป และถ้าเกิดสมมติว่าเป็นค่าตรวจประเมินก็ประมาณ 50,000 ขึ้นไป แล้วแต่เราจะเลือกนะครับแล้วจ่ายตังค์ยังไงก็ผ่านการรับรองแล้วค่อยจ่าย เพื่อการันตีว่าเราไม่มีการทิ้งงานแน่ๆนะครับนี่คือเงื่อนไขที่เราให้กับทางด้าน SME และพี่น้องผู้ประกอบการเพื่อ ให้สบายใจและให้มั่นใจว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกันนะครับถ้าเกิดทำงานไม่สำเร็จก็ไม่ต้องเก็บตังค์นะครับสนใจนะครับขอคำแนะนำขอคำปรึกษาต่างๆ หรือต้องการองค์ความรู้ต่างๆอย่าลืมเข้าไปที่ YouTube ผมนะครับซึ่งนะครับจะมีรายละเอียดของระบบทุกระบบอยู่ข้างในท่านสามารถศึกษาเรียนรู้ได้อนาคตก็คือจะยกระดับขึ้นสู่การเรียนออนไลน์นะครับท่านก็สามารถเข้ามาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ ช่วยกันครับนะอะไรก็ตามที่คิดว่าน่าจะพอช่วยเหลือ SME ได้นะครับเราก็เต็มที่นะครับก็วันนี้ก็คงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณมากท่านผู้ประกอบการและก็ SME นะครับที่สนใจที่จะทำระบบนะครับอย่าลืมติดต่ออย่าลืมติดตามนะครับใน YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับวันนี้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ